สะพานข้ามทางรถไฟน้ำริดจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นโครงข่ายสะพานชุมชนรหัสสายทางอต023เป็นเส้นทางเชื่อม ระหว่างทร1045ผ่านบ้านน้ำริดเข้าสู่สายทางหลวงชนบทอต4013ซึ่งเป็นเส้นทางที่เลียบชายเขาพลึงที่เป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่ทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลมังคุดและลองกองสร้างรายได้และโอกาสให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เส้นทางที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็นเส้นทางที่ใช้สำหรับขนส่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและก็ปัจจัยการผลิตต่างๆ
สะพานเกือกม้าตรงนี้นะครับพอดีกรมทางหลวงชนบทนะครับก็มีความคิดที่จะนะครับบูรณาการนะครับทำให้พื้นที่ของตำบลน้ำริดเรื่องของการสัญจรเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนนะครับในเรื่องของการสัญจรถนนอาจจะแคบนะครับเลยเป็นการขยายในเรื่องของพื้นที่ปัจจุบันตอนนี้นะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในการสัญจรขนผลผลิตของตำบลน้ำริดของเราก็จะมีพ่วงทั้งหมด3ตำบลด้วยกันก็จะมีตำบลนานกกตำบลมะดานาขามและก็ตำบลน้ำริดนะครับ3ตำบลที่จะต้องใช้เส้นทางเส้นนี้เพื่อลดในเรื่องของอุบัติเหตุและในเรื่องของการสัญจรในการขนผลผลิตของชาวสวนของเรานะครับในการขนผลผลิตเพื่อเข้าสู่ในเมืองในตัวจังหวัด
สะพานข้ามทางรถไฟน้ำริดก็จะนำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอันได้แก่วิหารเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีวัดธรรมาธิปไตยนะครับอีกวัดหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรเช่นแหล่งทุเรียนหลงหลินลับแลเส้นทางนี้ก็ยังสามารถเดินทางไปสู่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นแหล่งสำคัญในการรวบรวมผลไม้ทั้งทุเรียนมังคุดลองกองออกสู่ตลาด
สวนนี้นะคะชื่อว่าสวนป้าเรียนค่ะอยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะโดยหลักๆแล้วนะคะเราจะมีตั้งแต่พื้นเมืองหลงหลินแล้วก็หมอนทองค่ะแต่ที่จะเด่นมากๆจะเป็นหลงหลินแล้วก็หมอนทองถ้าจะให้ทานทุเรียนอร่อยที่สุดแนะนำมาก่อนฝนตกก็คือช่วงก่อนเมษาค่ะช่วงนี้จะไม่มีฝนทุเรียนก็จะมีรสชาติที่หอมอร่อยค่ะเนื้อไม่แฉะหลงหลินนะคะแนะนำให้ทานสุกค่ะของเขาจะเป็นแบบเนื้อนิ่มไปเลยค่ะสวนป้าเรียนเปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 18 นาฬิกาเลยค่ะ
สะพานข้ามทางรถไฟก็จะเป็นจุดที่เราสามารถช่วยอำนวยความปลอดภัยให้กับชุมชนทั้งสองฝั่งสามารถข้ามไปมาได้อย่างปลอดภัยทั้งยวดยานและก็รถไฟด้วย สะพานน้ำริดหากเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาตามทางหลวงหมายเลข 11 เมื่อถึงวงเวียนวังศรีสูบเลี้ยวซ้ายเข้ามาในสายทางหลวง 1045 เมื่อพบสะพานข้ามทางรถไฟบริเวณบ้านน้ำริดก็ให้ยูเทิร์นใต้สะพานก็เลี้ยวเข้าสู่บ้านน้ำริดก็จะเข้าสู่สะพานข้ามทางรถไฟน้ำริดได้ คิดถึงท่องเที่ยวคิดถึงทางหลวงชนบทเฮ้